อดีตคู่รักดาราหย่าแล้วแต่ยังอยู่ด้วยกัน แม้เคยไม่มองหน้ากัน สอง ปี เป็นอดีตคู่รักที่แม้จะเลิกจะหย่ากันไปแล้ว แต่เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และต่างคนต่างทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีเพื่อลูกรัก ระหว่างนิวเคลียร์หรรษาและดีเจเพชรจ้าวิเชียร โดยล่าสุดดีเจเพชรจ้าได้เปิดใจผ่านสื่อ ตอนนี้ก็ยังนอนบ้านเดียวกัน แต่คนละห้อง นอกจากนี้ดีเจเพชรจ้าเผยเรื่องราวที่หลายคนไม่เคยรู้ ทั้งคู่เคยอยู่บ้านเดียวกัน โดยไม่มองหน้ากันนาน สอง ปี เหมือนเป็นลมธาตุอากาศ เป็นเสาไฟฟ้าไม่มีการคุยกัน จนมีอยู่วันหนึ่งความโกรธหรืออะไรของเขาไม่รู้ มันหายไปแล้ว มันเกิดอารมณ์ว่าเราจะสั่งข้าวก็ตะโกนไปถามเขาว่าจะสั่งก๋วยเตี๋ยวเอาอะไรไหม เส้นอะไร จากไม่เคยถามมาก่อนเลยนะ เขาบอกเส้นเล็กก็นั่งกิน แต่แยกกันกิน สักพักเขาไปซื้อกาแฟก็มีกาแฟมาฝาก จากไม่มองหน้ากันเป็นธาตุอากาศก็เริ่มคุยกัน